นักเรียนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สูตรว่ายังไงคะการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรก็คือ
ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้าน ตามภาพที่ครูให้มาด้านทุกด้านยาวเท่าไหร่
3 เซนติเมตร
3 เซนติเมตรเราก็แทนค่าตามสูตรด้านคูณด้านแทนค่าลงไปมันก็จะเป็น3คูณกับ3เท่ากับ9เซนติเมตร หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ9เซนติเมตร อีก3 สัปดาห์คุณครูจะทำการสอบนะคะ สอบในเรื่องนี้คือการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้นักเรียนทุกคนไปท่องจำสูตรจำให้ได้2สูตร ห้ามเขียนสูตรเข้าไปในห้องสอบ ห้ามทำการทุจริตทุกรูปแบบ ถ้าครูจับได้ครูปรับตกนะคะ สอบตกเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่เรื่องนี้ก่อนค่ะ
มาดูนี่สิ ไหนไหนไหนบทที่เรากำลังจะเรียนด้วย อุ้ยนี่ไงใช่ด้วย
ในวันนี้เราจะเป็นการสอบเก็บคะแนนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์อยู่บนกระดานจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ ให้เราทำลงไปในข้อสอบนะคะ จากที่ครูให้ไปท่องสูตรมาแล้ว เราต้องทำได้ทุกคนนะคะ ห้ามทุจริตในการสอบ ถ้าจับได้ปรับตกนะคะ ลงมือทำได้ค่ะ ใช่ไหมคะ สำหรับผลสอบคุณครูจะติดไว้ที่หน้า
เฮ้ยผลสอบออกแล้วเหรอ เฮ้ยเราได้คะแนน38เราผ่าน เฮ้ยผลสอบออกแล้วไหนไปดูกันเลย เย้ผ่านเฮ้ยผ่าน
ไม่ผ่าน ผ่าน
เย้ฉันได้คะแนนสูงสุด
การสอบครั้งนี้ฉันได้คะแนนเยอะเลย ถ้าฉันใช้วิธีนี้ไปสอบเข้าม.1 ฉันต้องได้เข้าห้องชิงแน่ๆเลย
สำหรับนักเรียนที่มาสมัครเรียนนะคะ ให้นักเรียนรับใบสมัครแล้วก็ไปกรอก กรอกเสร็จให้นักเรียนมาส่งกับคุณครูนะคะ
วันนี้นะคะเป็นการสอบคัดเลือกนะคะเพื่อที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนนะคะเดชอุดมพิทยาคารนะคะมือสื่อสารทุกชนิดไม่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบนะคะ และไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบ จดนะคะสูตรใดๆนะคะ สูตรคณิตศาสตร์สูตรต่างๆนะคะ เป็นโพยหรือจดเข้ามาในรูปแบบนะคะการทุจริตต่างๆนะคะ ไม่อนุญาตทั้งสิ้นนะคะ ถ้าผู้เข้าสอบกระทำผิดนะคะ หรือทำการทุจริต คุณครูจะถือว่าผู้เข้าสอบทำการทุจริตและปรับตกทันทีนะคะ เริ่มลงมือทำข้อสอบได้ค่ะ เหลือเวลาอีก 30 นาทีค่ะ
วงกลมนะครับ
นักเรียนดูอะไรคะครูขออนุญาตนะคะ เธอทำการทุจริตโดยการจดสูตรเข้ามาในห้องครูขออนุญาตปรับเธอตกนะคะ เชิญนักเรียนออกจากนอกห้องได้ค่ะ
ในท้ายที่สุด ผลของการโกงก็ไม่เป็นผลดีต่อใครเลย สักวันก็ต้องโดนจับได้ ความซื่อสัตย์เท่านั้นที่จะคงอยู่อย่างยั่งยืน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผลของมันก็ดีเสมอ นี่สินะที่เขาว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน นับจากวันนี้ไป ฉันจะไม่กลับไปโกงอีกแล้ว